จากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่แล้วไฟหน้ารถกระพริบวูบหนึ่งก่อนจะดับลง เมย์เหยียบเบรกสุดแรง รถหยุดนิ่ง เธอรีบคว้าโทรศัพท์เพื่อโทรหาคนช่วย แต่หน้าจอโทรศัพท์กลับขึ้นว่า no signal ท่ามกลางความเงียบ เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากข้างรถ เมย์หันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด อีก1 กิโลเมตรถึงจุดหมาย GPS พูดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงมันชัดเจนขึ้น เหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างหู ทันใดนั้นเอง กระจกข้างของเธอสะท้อนเงา เงาของหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดเผือด นั่งอยู่เบาะหลัง เมย์กรีดร้องสุดเสียง รีบเปิดประตูรถวิ่งหนีออกไป แต่ขาของเธอกลับหนักราวกับมีบางอย่างรั้งไว้ เสียง GPS พูดครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ เมย์พยายามดิ้นสุดแรงเพื่อหนีจาก